นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีได้เผยแพร่ข้อความผ่านบัญชีผู้ใช้แอปพลิเคชัน ingshin บนแอปพลิเคชัน X และ Instagram เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ พร้อมแนบรูปภาพครอบครัวในวัยเด็กของนายกรัฐมนตรีที่ยืนถ่ายภาพกับนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีคุณพ่อ คุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์คุณแม่นายพานทองแท้ ชินวัตรพี่ชาย และนางสาวพินทองทา ชินวัตร คุณากรพี่สาว ระบุว่าสุขสันต์วันเด็กขอให้เด็กทุกคนใช้ชีวิตในวัยเด็กให้เต็มที่ ยืดหยุ่นปรับตัวสังคมจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ แต่ขอให้น้องๆเชื่อมั่นในตัวเองว่าทุกคนสามารถที่จะปรับตัวกับมันได้ และใช้โอกาสนั้นเป็นการเรียนรู้ของตัวเอง ที่สำคัญให้มีความสุขในทุกๆวัน พร้อมย้ำคำขวัญวันเด็กปีนี้ว่า ทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง นายกพี่อิ๊งค์ วันเด็ก 2568